ให้พระไปก่อนตัวเองยอมตายในหน้าที่เพื่อรักษาพระพุทธศาสนาครับวันนี้โยมพี่ทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้นครับคือว่ายอมทุกอย่างยอมเพื่อให้ทุกคนได้บุญยอมเพื่อให้พระพุทธศาสนาอยู่ได้นะครับวันนี้เป็นภาพที่งดงามนะครับใครมีกล้องมีวิดีโอขอเชิญชวนโยมพี่สำนักข่าวโยมพี่สื่อมวลชนทุกแขนงได้ทำข่าวออกไปหน่อยครับวันนี้ว่าโยมลุงประยุทธ์ของผมท่านเมตตาส่งเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกโยมลุงประยุทธ์ของผมได้ส่งเจ้าหน้าที่มามาดูแลความเรียบร้อยมาอนุเคราะห์พระภิกษุสงฆ์สามเณรเออที่ผมเรียกโยมลุงประยุทธ์นี่ลุงผมจริงๆนะครับเพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าคนไม่เคยเกิดเป็นญาติกันไม่มีครับผมก็เลยเป็นญาติกับท่านโดยชนิดเลย นะครับดังนั้นพวกเรานะครับถือได้ว่า เป็นลูกเป็นหลานของโยมลุงประยุทธ์ทั้งนั้นเพราะตอนนี้ท่านใหญ่สุดในประเทศนะครับถือว่าเป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อประเทศชาตินะครับตอนนี้เออดังนั้นก็ต้องขออนุโมทนาผ่านไปยังโยมพี่ทุกท่านด้วยที่มาร่วมด้วยช่วยกันทำข่าวด้วยกันนิดนึงนะครับ อึ้งอะไรอย่างนี้นะครับทหารตำรวจนะครับขนข้าวขนปลาเข้าวัดพระธรรมกายน่าอนุโมทนายินดีด้วยกันขีดเส้นใต้คนไทยด้วยกันอ่าอย่างนี้นะครับต้องเอาอย่างนี้เลยนะครับเออเรียกว่าเป็นข่าวที่มันดีมากๆครับทั้งพี่ตชดพี่ทหารพี่ ดี เอส ไอ นะครับได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะครับปลูกต้นไม้ร่วมต้นวันนี้ก็ถือได้ว่าเออเหมือนตักบาตรร่วมขันละครับเออแต่ว่าไม่ได้บิณฑบาตแต่ว่าช่วยกันยกหนึ่งมือยกสองมือส่งเอออย่างนี้นะครับเป็นภาพที่งดงามครับงดงามจริงๆเลยนะครับเกิดไปกี่ภพกี่ชาติท่านใดก็ตามที่ได้อำนวยความสะดวกให้พระสงฆ์ได้โขบได้ฉันเมื่อท่านฉันแล้วก็จะได้เอาเรี่ยวแรงนี้ไปเจริญกรรมฐานไปเจริญสมาธิไปร่ำเรียนพระปริยัติธรรม เมื่อท่านเรียนรู้ธรรมะเอาไว้สั่งสอนตัวเองได้แล้วท่านก็จะได้นำมาสั่งสอนให้กับญาติโยม วันนี้โยมพี่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐโยมพี่มีเครื่องแบบแต่ว่าวันใดที่โยมพี่ว่างๆก็ เชิญเข้ามาเด้อมาร่วมกันมาสอดส่องดูหน่อยเออตอนนั้นมาวัดพระธรรมกาย
ครับบรรยากาศตอนนี้ครับก็
นะครับเออมาในนามเจ้าหน้าที่มาในนามทหารมาในนามตำรวจวันดีอารมณ์ดีเราก็ถอดชุดถอดหัวโขนเหล่านั้นออกไปเถอะพี่
มีทางเจ้าหน้าที่ทหารนะครับนำ ช่วย การขนย้ายเสบียงอาหารนะครับที่ทางลูกศิษย์นำมาถวาย
ใส่เสื้อธรรมดานี่แหละเสื้อขาวๆ
พระภายในวัดธรรมกายนะครับ
เออเข้ามาตรวจสอบเข้ามานั่งสมาธิเข้ามาฟังธรรมะที่วัดพระธรรมกายดูบ้างว่าท่านสอนอะไรว่าท่านนำปฏิบัติธรรมแบบไหนเออเรามาทดลองมาทดสอบ
ซึ่งก็มีทาง ภาคสื่อสงฆ์นะครับ มาช่วยกัน รับข้าวของที่ทางลูกศิษย์ นำมาถวาย
มาศึกษาดูครับวันนี้ก็แช่มชื่นดีใจนะครับ ถ้าหลวงพี่รอดตายจากตรงนี้ไปได้นะครับหลวงพี่จะทำหนังสือไปถึงกรมตำรวจทหาร ดี เอส ไอ นะครับขอบคุณเลยนะครับเออว่ารอดจากสถานการณ์ตรงนี้ไปได้แต่ว่า พวกเราเข้าใจกันแล้วว่าโอ้เรารอดแน่ๆนะครับพี่ทหารตำรวจส่งข้าวส่งปลาแบบนี้ไม่รอดไม่รู้จะว่ายังไงครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่เจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งครับ สาธุ นะครับตอนนี้ ผมว่าผมเริ่มสงสารพี่เขาแล้วครับเพราะว่าอะไรครับ ทำไมส่งเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับเออนะครับเพราะว่าพระเนียนเยอะครับโยมอ้ายเอ้ยนะครับพระสองพันหาเน้นอีกห้าร้อยร่วมกันเป็นสามพันครับ ผมนับหัวนับท้ายนับตั้งแต่สองพันไร่ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ครับพระเนนสามพันญาติโยมหัวดำหัวแดงอีกครับหมื่นกว่าครับ โอ้นะครับรวมแล้วก็น่าจะนนแหละครับหมื่นกว่าเกือบสองสามหมื่นนะครับนับทวนไปทวนมาก็เยอะอยู่นะครับดังนั้นก็ของมันก็เลยต้องเยอะครับยิ่งองค์ตัวเล็กฉันน้อยอ้าวข้าวกล่องเดียวก็ฉันอีกบางองค์ตัวโตหน่อยฉันสองกล่องสามกล่องไม่หยุดไม่เลิกสักทีจนเพื่อนจับมือร้อยหลวงพี่พอก่อนให้เพื่อนฉันบ้างเออนะครับดังนั้นของก็เลยเยอะครับดังนั้นก็ต้องขอบคุณขออนุโมทนานะครับเออไม่รู้จะว่ายังไงนะครับก็มันเป็นความปลื้มปีตินะครับเออในหัวใจในก้นบึ้งของหัวใจเลยหัวใจนี้ปกติให้เฉพาะโยมพ่อโยมแม่กับพระพุทธศาสนานะครับวันนี้จะขอมอบหัวใจดวงน้อยๆนะครับให้กับโยมพี่ดีไอทหารตำรวจตชดตำรวจทุกภาคส่วนนะครับที่มาร่วมกันเออโยมพี่นักข่าวสื่อมวลชน ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไปแล้วขีดเส้นแดงขึ้นหน้าหนึ่งเลยนะอึ้งทหารตำรวจ ดี เอส ไอ ตชดทุกภาคส่วนช่วยนะครับถวายข้าวปลาอาหารอำนวยความสะดวกให้กับพระนะครับ น่าอนุโมทนาสาธุอย่างนี้นะครับขึ้นหน้าหนึ่งเลยนะครับนี่นะให้เขาอึ้งกันไปทั้งประเทศเลยจริงๆไม่ควรอึ้งหรอกครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่พวกเราทำกันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าโยมพี่บางทีเนาะตอนที่เออว่างๆเราก็ทำบุญใส่บาตรกันอยู่แล้วยิ่งวันนี้พระสงฆ์ท่านทำบุญใส่บาตรพวกเราก็เห็นแล้วก็แช่มชื่นน่าอนุโมทนา
เว้นไหน
อ่านะครับ ต่อแต่นี้ไปนะครับคณะสงฆ์ก็จะได้ให้พรนะครับญาติโยม
ตอนนี้นะครับก็จะ
ก็ขอให้นะญาติโยมที่ไม่ได้ทำภารกิจอย่างใดอย่างหนึ่งก็
ตั้งกระบวนที่จะให้พร
ให้พนมมือนำมือของเราทั้งสองมาพนมกันเข้านั่ง
มาบิณฑบาต ให้พรตอนนี้กำลังจะให้พร
ให้เรียบร้อยพระสงฆ์ที่ท่านไม่ได้ทำกิจอย่างใดอย่างหนึ่งก็ขอกราบอาราธนาได้พนมมือขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ
จากที่ได้รับ ข้าวของจากทางญาติโยมที่นำมาส่งให้จำนวนหนึ่งนะฮะ
ได้อนุโมทนา นะครับต่อความหวังดีต่อความใจดีต่อความมีเมตตาอนุเคราะห์ต่อพระภิกษุในพระพุทธศาสนาของโยมพี่ ดี เอส ไอ โยมพี่ตำรวจโยมพี่ทหารตชด โยมพี่ตำรวจทุกภาคส่วนเลยที่ได้เมตตาในครั้งนี้อำนวยความสะดวกทั้งเปิดทาง ทั้งนำทางทั้งยกข้าวยกของร่วมด้วยช่วยกันตรงนี้และอนุโมทนาต่อเจ้าภาพพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ได้มอบข้าวปลาอาหารน้ำปลาทั้งหลายทั้งปวงที่จะได้นำมาประกอบเป็นภัตตาหารเลี้ยงพระสงฆ์สามเณรต่อไป
ถือเป็นการเคลื่อนไหวที่มีนัยสำคัญนะคะในการขนเสบียงเข้าไปด้านในวัดพระธรรมกายดังนี้
พวกเราหลับตาแล้วก็ตั้งใจรับพรนะ สัพพโร คาวิเนโม โต สัพพสันตาปวาจิโตสัพพเวรมติกันโตเนพุโตจตุวังภวสัพพิติโยวิวันจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวันตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังสาธุสาธุสาธุให้โชคให้มาให้ลำให้รวยเบิดหนี้เบิดสินเหลือกินเหลือใส่ได้โยมอายเด้อสา
หลังจากที่ให้พรเสร็จนะครับ
ธุ
ก็ทำการเดิน
ครับก็ขอ
เข้าไป ภายในวัดนะครับเพื่อทำกิจของสงฆ์
อนุโมทนากับทุกท่านทุกภาคส่วนครับต่อแต่นี้ไปคณะสงฆ์ นะครับญาติโยมจะได้ร่วมกันสวดมนต์ นะครับ
เออเออ
อ่านะครับจะได้ร่วมกันสวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร นะครับเพื่อสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย
กดผิดกดผิด
อ่าตอนนี้ก็ตรงไหนแดดพี่ก็หลบเนาะตรงไหนมันแดดพี่ดีไอเจ้าหน้าที่ก็ลองดูการหลบแดดเอาเราอย่าไปสู้เลยแดดเนี่ยมัน
ส่งหน้าตัวเอง มีแบบ
มาตลอดแต่เราเป็นคนครับเจอหน่อยมันก็ดำเจอหน่อยมันก็ร้อน อ่าพี่ก็ช่วยดูกันแล้วกันตรงไหนมันสะดวกยังไงเราก็หลบตามมุมไม้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับ
บรรยากาศในช่วงเช้าก็ดูเงียบสงบนะครับ ตอนนี้ซึ่งยังไม่มีเหตุการณ์ใดๆนะครับ นอกจากการ บิณฑบาตจาก การนำข้าวของจากลูกศิษย์ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามตลาด กลางคลองหลวง ที่นำมาให้ในเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ โดยมีทั้งเจ้าที่ทหารนะครับจำนวนหนึ่ง จำนวนหนึ่งนะครับ ช่วยกันขนสัมภาระ ข้ามกำแพงรั้ว ที่ตั้งมาที่บริเวณประตูหกกันเข้ามากันครับ ก่อนที่จะทำการให้พร จากพระสงฆ์ ยืนอยู่บนอุ้ย ยืนอยู่บริเวณด้านหน้านะ
เอวัมเมสุตัง
โอเคครับ
เอกังสมยังภะคะวาภาราณสิยังวิหรติอิสิปตเน
เดี๋ยวมีทาง ครับเดี๋ยวเรามีทาง
มิคทาเย
ผู้ชมข่าวสดตอนนี้
ตัตระโข ภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเว
อยากดู สีธงนะฮะ
อันตาปปชิเตนะนะเสวิตาปายโยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโคหิโนธัมโมโคตุชนิโกอนาริโย
สถานการณ์ตอนนี้ก็ยังอยู่ในสถานการณ์ปกตินะฮะ
อนาตสันนิโตโยจายังอาตกิลมัฏฐานุโยโคตุโคอนาริโยอนาภิสัมพุทธาจากุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสัม